คุณขาเพิ่งอาบน้ําเสร็จมีของดีมาแนะนําค่ะนี่คุณขาปัวจา้าคือแบบมันปัวมากมันดีมากแม่ใครที่มีปัญหาแบบว่าลักแรดดำลักแร้มีกลิ่นอย่างจ้าเนี่ยจ้าเป็นคนที่กินตัวแรงมากแต่ตั้งแต่จะรู้จักปัวนะโอ้โหแม่คือแบบเฉิดฉายมั่นใจมากเพราะว่าเขาระงับกลิ่นจะได้แบบเป็นวันวันอะเออใช้ไปปุ๊บ จะไม่มีกลิ่นตัวอันนี้ดีจริงๆใครที่มีหนังไก่นะคะใครที่มีหนังไก่นะคะเขาก็ช่วยได้คุณขาแล้วที่สํำคัญเลยนะข้อศอกดำเข่าดำตูดดำขาหนีบผู้หญิงดำเขาช่วยได้เห็นผลแน่นอนปู๊ะจริงๆตัวนี้มันเลิศมากๆจะคอนเฟิร์มเพราะว่าจะใช้จริงๆใช้ทุกวันอันนี้ใกล้หมดแล้วแม่จริงๆใกล้หมดแล้วเลิศค่ะปั๊ะตําเลยจ้ะแม่ตําเลยจ้ะ ตัวจริงน่ากุสดมาก